สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 1 กันยายน 65 เนาะ กับดาวโจนส์เช้าวันที่ 2 กันยายนนะ คำเตือนก่อนเนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 แต่เราจับ 0 กับ 7 ให้นะคะ 01 03 04 07 08 09 70 71 73 74 75 77 79 37 60 37 4 37 4 7 0 3 7 9 แล้วก็ 1 3 1 7 3 จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 4 4 0 0 7 7 0 3 7 7 3 4 7 7 4 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์วันที่ 2 4 กับ 7 6 กับ 9 ตัวรอง ก็ 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 8 4 9 นะ 7 0 7 1 7 3 7 4 7 5 7 6 7 9 5 7 4 4 7 6 4 7 9 7 9 6 นะคะ จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 7 9 9 7 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทาง อย่าลืมจับคู่ด้วยกันซื้อตรงกันก็คือ 4 กับ 7 นะคะ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อแค่นั้นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ